และแล้วเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นซ้ำซากเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะเกิดขึ้นทุกปีจริงๆเลยเตือนก็แล้วบอกก็แล้วอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของการรับน้องเนี่ยรุนแรงไปน้องเสียชีวิตเลยท่านผู้ชมเพจแอนตี้โซตัสเนี่ยเขาโพสต์รูปนักศึกษาคนหนึ่งชื่อเล่นว่าชื่อน้องเปรมแล้วกันอายุสิบเก้าปีนะฮะก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานท่านผู้ชมนะฮะถูกพี่ๆเนี่ยรับน้องจนเสียชีวิตเขารับยังไงอ่ะเขาเป็นยังไงเพื่อนในเหตุการณ์เขาเล่าอย่างนี้ว่ายืนเรียงแถวหน้ากระดานเนี่ยนะให้น้องใหม่เนี่ยยืนเรียงแถวหน้ากระดานและรุ่นพี่เนี่ยแต่ละคนก็ต่อยที่หน้าอกต่อยที่ลิ้นปี่ต่อยที่หน้าบ้างถีบบ้างอะไรบ้างเขาบอกน้องเปรมเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยโดนทั้งต่อยหน้าอกและก็โดนถีบด้วยให้นึกภาพเนี่ยทหารเกณฑ์เนี่ยยืนเรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งเนี่ยแล้วครูฝึกเดินมาต่อยท้องทีละคนเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาบอกน้องติดโควิด สิบเก้า ด้วยนะมารู้ตอนเสียชีวิตแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนให้ความเห็นว่าน้องเนี่ยเชื้อลงปอดอ่อนๆหรือเปล่าทั้งโดนต่อยทั้งกินเหล้าทั้งโควิด สิบเก้า มันจะไปอยู่อย่างไรสุดท้ายพอต่อยเสร็จถีบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ปล่อยน้องเดินกลับไปเนี่ยน้องล้มลงตรงนั้นเลยคุณผู้ชมเขาบอกล้มตัวแข็งตาเหลือกเลยเพื่อนๆก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเนี่ยแต่ไม่ทันคุณหมอบอกอย่าให้ยื้อเลยนะเขาเจ็บปวดเขาทรมานปล่อยเขาไปเถอะอะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็บอกว่าอย่าเชื่อนะว่ามีแค่ห้าคนเนี่ยมีมากกว่านั้นเพราะเขาบอกว่าประมาณสักสามสิบคนได้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะไปที่ญาติมั่งญาติของน้องเปรมเนี่ยชื่อคุณณรัตนันเนี่ยอายุสี่สิบหกปีเขาก็บอกเขาได้เดินไปดูศพน้องและเดินทางไปดูศพน้องเนี่ยนะก็ได้สอบถามเพื่อนของน้องๆแล้วว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่กันตามภาษาเพื่อนๆเนี่ยแหละแต่สุดท้ายเนี่ยมีรุ่นพี่เนี่ยมาชวนว่าไปเตะบอลหรือไปออกกีฬาออกกำลังกายอะไรสักอย่างเล่นกีฬาเนี่ยน้องๆก็หลงเชื่อเตินตามไปแต่มารู้ตัวที่หลังเนี่ยอีกทีก็คือเป็นการรับน้องในป่าแล้ว ก็ให้ดื่มสุราก็อย่างที่ผมเล่าก่อนหน้านี้แหละว่าต่อยหน้าอกนั่งต่อยลิ้นปี่มั่งแล้วมันจะเป็นยังไงมันก็จุกกันสินะแล้วมันต่อยทีเดียวซะที่ไหนอ่ะรุ่นพี่ตั้งกี่คนน่ะเดินมาต่อยเรียงหน้ากระดานต่อยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยแล้วเขาก็ไปตรวจเลือดเนี่ยแล้วก็พบว่าน้องน้องเปรมเนี่ยติดโควิดด้วยท่านผู้ชมนะฮะคุณพ่อก็บอกว่าได้เจอแล้วคนก่อเหตุเนี่ยหกคนหกคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้ชายทั้งหมดก็มากราบเท้าขอโทษแล้วก็มาขอโทษคุณพ่อพ่อก็ถามว่าทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยซึ่งพ่อก็พูดไปหลายอย่างแล้วก็รุ่นพี่ทุกคนเนี่ยก็ยอมรับผิดหมดแล้ววันนี้วันที่สิบห้าเนี่ยคุณพ่อจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีเนี่ยเพื่อจะนำศพน้องเนี่ยไปชันสูตรที่กรุงเทพซึ่งผลการตรวจร่างกายของน้องเบื้องต้นพบว่าน้องก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อ่อนๆท่านผู้ชมนะแล้วก็ทางวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ติดต่อคุณพ่อมาแล้วว่าจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะรับผิดชอบกันอย่างไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะข่าวคร่าวๆเตือนกันทุกปีจริงๆคืออย่างนี้อยากบอกน้องๆหน่อยรับได้น้องเนี่ยนะรับเฟชชี่น้องใหม่อะไรรับได้แต่กรุณาเถอะครับรับกันแบบสร้างสรรค์รับแบบในความคิดที่แง่บวกแบบให้เขาจำเราในฐานะที่ดีอ่ะจำรุ่นพี่ในฐานะที่ดีไปต่อยเขาอย่างนี้เขาจะจำในฐานะที่ดีไหมเนี่ยแล้วมันก็ปลูกฝังไปถึงรุ่นหลังๆน่ะว่ากูโดนต่อยมาแล้วรุ่นต่อไปมันก็ต้องโดนเหมือนกู เพื่ออะไรถามจริงๆส่วนตัวไม่เคยรับน้องไงอยากรู้เพื่ออะไรที่ทำเนี่ยอยากรู้จริงๆทำไมไม่รับแบบสร้างสรรค์ที่มีรอยยิ้มให้กันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นสัมพันธภาพที่ดีกว่าดีกว่าการไปทำร้ายกันต่อยกันกระทืบกันเตะกันเนี่ยมันไม่สนุกฮะขอบคุณครับ